สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสเกลโมเดลซึ่งสเกลโมเดลเหล่านี้นะครับผมได้มีการสะสมเอาไว้แล้วก็เอาไว้โชว์นะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของจักรกลหนักสิ่งสำคัญก็คือว่าทาง Caterpillar เนี่ยได้มีการสร้างสเกลโมเดลขึ้นมาและก็แบรนด์อื่นๆก็มีการทำขึ้นมาเช่นเดียวกันในอดีตเนี่ยเป็นที่นิยมชื่นชอบมากใครที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยก็จะไปซื้อสเกลโมเดลกลับมารวมทั้งบริษัทที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็จะมีการแจกให้กับลูกค้าที่ซื้อเครื่องจักรของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเช่นเดียวกันซึ่งในวันนี้ผมจะได้มารีวิวสเกลโมเดลให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เรามาดูนะครับในกรณีของทาง Caterpillar นะครับสเกลโมเดลของ Caterpillar เนี่ยโอ้โหเพื่อนๆเป็นที่ชื่นชอบนะครับของผู้ที่ใช้เครื่องจักรกลหนักและผู้ที่สนใจสะสมของ Caterpillar จะมีทุกรุ่นทุกขนาดไม่ว่าจะสเกลหนึ่งต่อยี่สิบห้า หนึ่งต่อห้าสิบ หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า เพื่อให้เหมาะสมกับการที่เพื่อนๆจะเอาไปประกอบในการนำเสนอผลงานหรือประกอบในเรื่องของการใส่ตู้โชว์ก็ดีนะครับจึงทำให้ Caterpillar เนี่ยเป็นที่นิยมและใครๆเห็นก็อยากจะได้เพราะว่าสเกลโมเดลตัวนี้ทำจากเหล็กอลลอยเสมือนจริงทุกชิ้นส่วนจะย่อขนาดอัตราส่วนเหมือนของจริงทุกประการโดยเฉพาะโมเดลของทาง Caterpillar นั้นผลิตโดยบริษัท Norscot นะครับอยู่ในอเมริกา Norscot ได้ผลิตมาทุกรุ่นทุกขนาดในแบรนด์ของ Cat นะครับจะมีโบชัวนี่ครับเพื่อนๆจะเห็นโบชัวในรถรุ่นต่างๆที่ Norscot เนี่ยได้ผลิตขึ้นมามีการจำหน่ายให้กับตัวแทน dealer ต่างๆที่สนใจอยากจะซื้อไปเป็นที่ระลึกหรือจะซื้อไปเพื่อเป็นของขวัญให้กับลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนี่คือบริษัท Norscot นะครับผู้ผลิตรายใหญ่สเกลโมเดลเป็นบริษัทในอเมริกานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ย้ายแหล่งผลิตมาอยู่ที่ประเทศจีนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นโมเดลต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถตรวจสอบได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับโบชัวเนี้ยจึงมีความสำคัญที่จะระบุถึงว่า Caterpillar นั้นมีโมเดลอะไรบ้าง เพื่อที่จะเราสามารถสั่งซื้อได้ เพื่อนๆครับ นอกจากสเกลโมเดลของทาง Caterpillar ที่ผมได้อธิบายไปแล้ว เรายังมีสเกลโมเดลของแบรนด์อื่น ซึ่งอย่างของ Komatsu หรือของ HITACHI JCB นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นโรงงานที่ผลิตของ โจเอล เป็นผู้ผลิตสเกลโมเดลให้กับทาง Komatsu ก็ดี JCB ก็ดี หรือ HITACHI ก็ดีนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ผลิตสเกลโมเดลเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วเรายังมีเครื่องจักรที่เกี่ยวกับพวกเครน เกี่ยวกับพวก tower crane ก็ดีในสำหรับในงานก่อสร้างทุกอย่าง เหล่านี้นะครับเพื่อนๆเป็นที่นิยมชื่นชอบและก็เป็นที่หายากในผู้ที่สนใจในการที่จะสะสม เพื่อนๆครับ สเกลโมเดลเหล่านี้นะครับมีประโยชน์นะครับไม่ว่าผู้รับเหมาที่จะซื้อเอาไว้เพื่อประดับในห้องรับแขกก็ดี หรือผู้ที่สนใจชอบสะสมสเกลโมเดลก็ดี หรือนักศึกษาที่เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรกลหนักก็ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ แล้วก็สิ่งสำคัญหลายๆท่านก็ถามมาว่าเอ้าและจะไปหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ เพื่อนๆครับ ผมได้สะสมพวกนี้ไว้เป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะให้บริการกับผู้ที่สนใจนะครับ เพื่อนๆถ้าสนใจอยากจะได้สเกลโมเดลรุ่นไหน ยี่ห้อไหนก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน หรือจะทักไลน์มาก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ยินดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับในรายละเอียดต่างๆ นอกจากนั้นแล้วเพื่อนๆดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามในช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ กดคำว่าติดตามได้เลย เพราะว่าในคลิปต่อๆไปเราจะนำเสนอแต่ละรุ่นแต่ละโมเดลเจาะลึกในรายละเอียด รีวิวให้เห็นชัด เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ในตอนต่อๆไปสำหรับในวันนี้เดี๋ยวผมจะนำเสนอในเรื่องของโมเดลของ Caterpillar เป็นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ให้กับพี่น้องได้ชมกันนะครับ เอาละก็มาชมได้เลยครับในตอนต่อไปในเรื่องของสเกลโมเดลของ Caterpillar ครับ